สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ยุทธศาสตร์ เน้นๆ เลือกตั้งซ่อมฟาดกระหน่ำประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมเขต 1 ชุมพร ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมเขต 6 สงขลา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กรุงเทพ ล้วนไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาล แม้ว่าเขต 1 ชุมพรเป็นพื้นที่เดิมของพรรคประชาธิปัตย์ แม้ว่าเขต 6 สงขลาเป็นพื้นที่เดิมของพรรคประชาธิปัตย์ แม้ว่าเขต 9 กรุงเทพเป็นพื้นที่เดิมของพรรคพลังประชารัฐ แต่นี่เป็นสถานการณ์แห่งการเลือกตั้งซ่อม แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสถานการณ์การเลือกตั้งอย่างเป็นการทั่วไป เช่นที่ เห็นและเป็นอยู่เมื่อเดือนมกราคม 2562 โอกาสที่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคอันเป็นแกนนำของรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐ จะอาศัยกลไกอำนาจรัฐมาอำนวยประโยชน์ก็มีความยากลำบาก เพราะ พรรคพลังประชารัฐมีพรรคประชาธิปัตย์ก็มีเหมือนกัน ยิ่งกว่านั้นการต้องพ้นสภาพสสของพรรคพลังประชารัฐ และพรรคร่วมรัฐบาล ยังมาจากโทสานุโทษอันตนได้ก่อขึ้นอย่างเด่นชัด เพราะเป็นส่วนหนึ่งแห่งแผนสมคบคิดก่อนรัฐประหาร โทสานุโทษ ของนายศิระเจนจาคะ อาจเป็นเมื่อ 20 กว่าปีก่อน แต่ ก็ยอมรับว่าไม่ว่านายศิระเจนจาคะ ไม่ว่านายชุมพลจุลไสย ไม่ว่านายถาวรเสนเนียม ล้วนเข้าร่วม ในการชัตดาวน์ นายศิระเจนจาคะอาจ ผ่านกลุ่มอ้อมน้อย นายชุมพลจุลไสย นายถาวรเสนเนียมอาจผ่านลุงกำนัน กระนั้น ก็ต้องยอมรับว่าทั้งลุงกำนันและกลุ่มอ้อมน้อย ล้วนร่วมอยู่ใน ปฏิบัติการอันเป็นการปูทางและสร้างเงื่อนไข ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่การรัฐประหารในเดือนพฤษภาคม 2557 โทษกรรมนี้ มีหรือที่จะหลุดรอดจากกระแส แห่งการวิพากษ์วิจารณ์และขุดคุ้ยในห้วงแห่งการเลือกตั้ง ซ่อม ต่อคนที่ลงผ่านพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ ในเมื่อถือว่ารัฐประหาร เป็นรายรับ ในเมื่อ ถือว่าการเข้าร่วมรัฐประหาร พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์คือการสืบทอดอำนาจ การตกเป็นเป้าแห่งการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีย่อมเป็นรายจ่าย ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยย่อมต้องหยิบยกขึ้นมาเพื่อเอาชนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ความคืบหน้าล่าสุดเทพไทยชี้ เกิดศิระอาฟเตอร์ช็อก 6 ข้อพลังประชารัฐต้องรับผิดชอบด้วย 23 ธันวาคมนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายศิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐพ้นสมาชิกภาพจากการเป็นสสแล้ว อาจจะเกิดผลที่ตามมาหรือ After Shock คือ 1. ตำแหน่งสสกรุงเทพมหานครเขต 9 หลัก 4 ว่างลง คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะต้องจัดการเลือกตั้งซ่อมภายใน 45 วัน 2. ตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรว่างลง ต้องสรรหาประธานกมธ.คนใหม่ 3. จะต้องคืนเงินเดือนของสสต้องคืนเงินเดือนผู้ช่วยสส ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการต้องคืนค่าเดินทางและประโยชน์อื่นใดในระหว่างการดำรงตำแหน่งสส 4. ต้องชดใช้ค่าจัดการเลือกตั้งซ่อมทั้งหมดเพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมา ผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสส ขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ต้นเป็นเหตุให้ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ผู้ขาดคุณสมบัติสสจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในการเลือกตั้งซ่อมทั้งหมด 5. จะต้องถูกดำเนินคดีตามมาตรา 151 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส พ.ศ. 2561 ที่บัญญัติว่าผู้สมัครใดรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติ ต้องระวังโทษจำคุกสูงสุด 10 ปีปรับสูงสุด 200,000 บาทและเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 20 ปี และ 6 พรรคพลังประชารัฐต้องรับผิดชอบตามมาตรา 49 วรรค 2 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ที่กำหนดว่า ในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งให้พรรคการเมืองมีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสส ทั้งแบบแบ่งเขตและ ผู้สมัครบัญชีรายชื่อดังนั้นหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคจะต้องมีความรับผิดชอบในการส่งผู้สมัคร ที่คุณสมบัติไม่ครบด้วย ฐานเป็นผู้สนับสนุนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 และมาตรา 86 จากความผิดที่เกิดขึ้น ตามกฎหมายทั้งหมด กกต.ในฐานะผู้เสียหายจะต้องเป็นโจทยื่นฟ้องดำเนินคดีกับผู้สมัครและพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครนั้นด้วยนายเทพไทยระบุความคืบหน้าล่าสุดสมชัยชี้อดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีหนาวเซ็นรับรองศิระลงสมัครรับเลือกตั้ง 23 ธันวาคมนายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook มีเนื้อหาระบุว่าลมหนาวอาจไม่พัดผ่านแค่ย่านหลักสี่แต่อาจหนาวเย็นอย่าเยือกไปถึงที่อยู่ของคนที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคในขณะที่มีการรับสมัครสสด้วยทั้งนี้มาตรา 120 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ระบุว่าหัวหน้าพรรคการเมืองผู้ใดออกหนังสือรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งอันเป็นเท็จ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง มีกำหนด 5 ปี หัวหน้าพรรคขณะนั้นเป็นใครรู้เห็นเป็นใจไหมว่าหนังสือรับรองเป็นเท็จวันนี้ ท่านยังตั้งใจทำงานการเมืองต่อหรือไม่เพราะเรื่อง อาจต่อเนื่องไปถึงการเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งในอนาคต ฤดูหนาวยังอีกยาวนานน่าจะยังเป็นประเด็นไม่จบโดยง่ายนายสมชัยระบุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขณะนั้นคือนายอุตตมะสาวนายน ความคืบหน้าล่าสุดสมชัยอดีตกกต.บี้ฟ้องอาญาศิระปลอมเอกสารสมัครสสเรียกคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ 22 ธันวาคมสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งได้โพสต์ข้อความภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 สั่งให้นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐพ้นจากสสว่าสภามีหน้าที่เรียกคืนเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเบี้ยประชุมกรรมาธิการเงินผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยสสรวม7คนค่าเครื่องบินและอื่นๆย้อนหลังไปตั้งแต่บาทแรกที่ได้รับ ส่วนกกต.มีหน้าที่ฟ้องเอาค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้งและฟ้องดำเนินคดีอาญาในฐานะใช้หลักฐานอันเป็นเท็จในการสมัครรับเลือกตั้ง ส่วนการทำหน้าที่ต่างๆเช่นการลงมติในกรรมาธิการหรือในสภาให้ถือว่ายังมีผลทางกฎหมายไม่เสียไป ความคืบหน้าล่าสุดทนายเผยศิระไม่มีความสุข ยอมรับคดีตีความย้อนหลังขอให้รอเปรียบเทียบคดีนายก 8 ปี เมื่อ 22 ธันวาคมที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนายทิวาการกระสัง ผู้แทนนายศิระที่มาฟังคำวินิจฉัยให้สัมภาษณ์ว่านายศิระคงต้องพักผ่อน คงจะไม่ได้ทำหน้าที่สส ทำหน้าที่ เพื่อสังคมต่อไปในฐานะคนไทยคนหนึ่งจนกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือมีการเปลี่ยนคนเราทำเพื่อประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นสสเพียงแต่ไม่มีสสที่ชื่อศิระส่วนที่นายศิระ ไม่มาเพราะมอบให้ตนมาฟังแทน โดยโทรมาเมื่อ 6 นาฬิกา ของวันนี้บอกเพียงจะเข้าสภาไปลงมติให้ตนมาฟังคดีนี้แทน ส่วนคดีนี้จะถูกเรียกเงิน เดือนคืนหรือไม่นายทิวากล่าวว่า ถ้าจะเรียกค่าตอบแทนคืนก็ต้องพิจารณาว่าเราสุจริตหรือไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการตีความกฎหมายว่าคดีสิ้นสุดหรือยังเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ28 ปีที่ผ่านมาที่มีการตีความ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ย้อนหลัง ตนจึงขอฝากให้ดูว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องนี้มาตรา 98 วงเล็บ 10 ให้รอดูคดีของนายกรัฐมนตรีที่อยู่ครบ 8 ปีว่าย้อนหลังหรือไม่ มาตรฐานจะเท่ากันหรือไม่ ในฐานะนักกฎหมายไปดูว่าศาลวินิจฉัย มาตราเดียวกันหรือ2มาตรฐานว่าย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลัง แต่อย่างไรเราก็ต้องยอมรับคำพิพากษาเพราะเราก็ อยู่ภายใต้กฎหมาย นายทิวากล่าวยอมรับว่าเคยคุยกับนายศิระซึ่งก็ยอมรับว่าคนมีคดีไม่มีความสุขใครจะคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีกับประเทศนี้แต่ผมว่าใช้ได้ ขณะที่เขาได้รับหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่เต็มที่ที่ได้รับ และเมื่อศาลให้พักผ่อนก็ต้องพักผ่อน ส่วนนายศิระ จะส่งสุดที่รักลงสมัครรับเลือกตั้งแทนหรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับพรรคพลังประชารัฐว่าใครจะลงแทน แต่ในส่วนของตัวนายศิระนั้นคงเล่นการเมืองต่อไปไม่ได้หากต้องคำพิพากษาเพราะการตีความย้อนหลังแบบนี้ซึ่งต้องรอจนกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ในมาตรานี้ หากต้องคำพิพากษาคือไม่จำเป็นต้องถูกจำคุกหรือไม่ แบบนี้ทุกคนก็โดนหมด ย้อนหลังไปถึงการตีความผิด 50 ปี 100 ปี มันเท่าเทียมกันทุกคน